คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชี่ยมือเลขออกเด้อค่ะท่านผู้ชมอ่าชั่วโมงเร่งด่วนค่ะเพอหัวกระไดมามือกี้นี่ค่ะท่านผู้ชมอ่าหวยซ่องจากนครพนมเด้อค่ะจากพี่ฝนค่ะงวดว่างหันเพิ่นกะให้เขาเนาะค่ะเนาะมันสิไปลางค่ะพี่น้องตัดเหรียญเอาเด้อค่ะอ่างวดว่างหันเพิ่นกะให้มา สี่สามแปดค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็รอคอยอยู่ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขกันน้ำน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณในน้ำใจของพี่ฝนที่เพิ่นอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยากทำบุญแม่ค่ะท่านผู้ชมพี่ฝนเพิ่นดีดีค่ะ อย่าลืมเลขตั้งหลักพี่ฝนเด้อค่ะ มัน เจ็ดปีหลุดสี่งวดลองพิจารณาเบิงลองเบิงเด้อค่ะ พี่น้องมาใหม่เพิ่นก็อาจสิบ่ทันได้เสียจดเขียนไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นเข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้มื้อนี้จังไดก็ขอให้เพิ่นได้กำไรเงินไหลกองมาหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมให้ได้ปลดหนี้ใส่ หนี้กันทั่วหน้าเด้อค่ะมีกำไรค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้อยู่เถียงนากับบ่ทันได้ร่วมตัวค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ ม่วนหลายค่ะ ไฟแสงสีปานร้านอาหารพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา เอฟ ซี เพิ่นก็รอพอสักอยู่เด้อค่ะแต่ว่าพอสักเพิ่นมื้อเช้านี่เพิ่นก็โทรมาบอกว่า อ่าประมาณ สักเที่ยงคือเก่าหั่นล่ะน้ำเชี่ยว่าซั่นเด้ค่ะอ่าเดี๋ยว สิพากันลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะได้อยากถืกเด้ได้เงินเป็นแสนถืกเลขนี่ค่ะเคยเห็นแต่ถืกเป็นหมื่นค่ะ เป็นหมื่นก็เป็นพันก็เป็นร้อยค่ะท่านผู้ชมเลขปูลึกลับระวังเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ น้ำเชี่ย พี่น้องเพิ่นถามว่า อัน เลี้ยงแล้วน้ำเชี่ยฝันดีบ่ฝันดีอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม หรือว่าสิเป็นจังไดฮึค่ะอันน้ำเชี่ยฝันว่าหลงทางแม่ค่ะ หลงทางไปอยู่ในแม่น้ำ แล้วก็แล่นกลับคืน แล้วก็แล่นไปหน้าแล่นกลับหลังอยู่นั่นแม่ค่ะท่านผู้ชมมันมันเป็นอีหยังน้ำเชี่ยก็เลยเข้าไปเบิ่ง อ่าในในตำราฝันแม่ค่ะเสิร์ชเบิ่งใน Google เขาว่าให้เด่นหนึ่ง บานี้ โตเต็งมันก็ค่ะก็คือห้าแปดว่าซั่นเด้ค่ะท่านผู้ชมอันนี้น้ำเชี่ยก็ไปแล่นไปเบิ่งอยู่ใน Google ค่ะ เอ้ามื้อนี้น้ำเชี่ยก็ สิไปจังไหนล่ะค่ะให้มันได้สักแปดนาทีจะว่างวดนี้ก็ ขอให้พี่น้องได้ในเด้อค่ะพี่ฝนเพิ่นก็ว่า อ่าอย่าถิ่มสุดเต็มของเพิ่นเด้อค่ะ อันนี้ก็หวยซอง เพิ่นว่ามันมีเข้ามีหลุด พี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะ เพราะว่า คัน ทุ่มหลายมันก็สิ จังไดล่ะค่ะ เพิ่นก็บ่รู้ว่าเลขมันสิเข้าตัวนี้เนาะ ค่ะ เอ้าเฮ็ดหยังล่ะนั่นน่ะ
ฮะมาบ้านนุ่งส่งมีหมัดอยู่
มีแล้วบ่
มีหมัดเห็นหมัด
อ๋อมาบ้านนี่คือมีมัดเนาะบ้านนี่
มีหมัด
คือว่าจั่งซั้นเนาะ
มัดใส่ เพราะว่าลงพื้นตลอดไง
ลงพื้น
อ่าเพิ่นเป็นลงพื้นตลอดเพิ่นย่างไปหันไปนี่ มันมีขอกไก่มันมีหมาพวกนี้นำมันก็มี
ค่ะ ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สวยๆจักหน่อยสิมาร่วมตัวกันอยู่นี่ล่ะค่ะบ้านนี้ ตอนนี้กำลังหาแนวอยากแนวกินอีกค่ะสิมาลุ้นหวยนำกันค่ะใส่กระเทาเลขพี่ฝนบ้านนี้ อืม
ครับ เห็นสัตว์บ่เนาะครับ
พี่มาพี่ก็ได้ เออ อุ้ยเอี่ยมพร้อม เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม มันแดดอยู่กกใหม่เนาะเห็นอยู่ดอกค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม พี่ฝนเพิ่นให้มาสามห้าหนึ่งสามห้าสอง สามห้าสองนี่คือตัวเน้นเด้อค่ะ ตัดเลนน้ำพี่ฝนว่า อย่าคิดว่าเป็นเลขเก่าแล้วก็จะไม่ซื้อเพิ่นฝากความมากค่ะ ฝากถึง เอฟ ซี ให้พี่ด้วยค่ะ อ่า แม่นอยู่ดีค่ะเนาะเฒ่าเนาะ
ครับ
เลขเก่ามันเคยมาเนาะ
มาได้
แปดสามมากี่รอบ
อืม
<laughs> แปดสามสามแปดหนึ่งเจ็ดมากี่รอบสองเจ็ดมากี่รอบค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่า อ่าสามห้าสองนี่คือตัวเน้นเลยล่ะค่ะ อันงวดว่างหันบ่ได้ถามเพิ่นไหมค่ะว่า เพิ่นก็ลืมคือกันต่างคนต่างฝ่าวค่ะบ่ได้บอกว่าตัวใดเน้นค่ะ อ่างวดนี้เพิ่นก็ให้สามห้าสองคือตัวเน้น สามห้าหนึ่งสามห้าแปดนี่คือตัวรอง เอ้าเท่า
หือ
ห้าแปด มันตรงกับข่อยฝันที่ว่าอัน หลงทางเมื่อคืนนี่แหม
ห้าแปด
ที่ว่าเฮาเลี้ยงภูมิเจ้าที่แล้วแหม
อืม
ข่อยฝันบัดนี้ แต่แต่ว่าเขาเจ้าว่าเด่นหนึ่งเด้
เด่นหนึ่ง
เอออันในใน Google แหม เด่นหนึ่งแต่ว่า เลขมงคล
อืม ห้าแปด หนึ่งห้าแปดบ่
จักแต่ว่าเลขมงคลนั่น เป็นหนึ่ง บัดนี้ อัน เลขเขาจับคู่นั่นมันเป็นห้าแปด
อืม บ่เรื่องห้าแปดเมื่อคืนเขา เมื่อคืนก็ฝันเห็นพี่ชายเดะ เพิ่นก็อายุห้าสิบแปดปีแหม
เจ้
แม่น ฝันเห็นพี่ชายครับ
โอ้ยคัน
พี่ชายอยู่พอดี
คันคันคันเจ้าเห็นนั่นผู้ผู้นี้เพิ่นบ่ได้เสียเนาะ
บ่ได้เสียเลขก็คงสิบ่ได้บวกขึ้นบวกลง
ตอนนั้นเฮาฝันเห็นผู้เสียเนาะที่เพิ่นออกกัน ห้าสาม
ห้าสามแม่น
กับห้าสี่นั่นเด้
ใช่ บัดนี้ผู้นี้เพิ่น เพิ่นอายุห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบแปดครับผม
อื
อายุเพิ่น
ม เอา
พี่ชาย
เบิ่งค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ ตัวนี้อยู่บ่ไอ้ตัวบ่
เบิ่งเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำเชี่ยสิฟ้าวลงให้เด้อค่ะพี่ฝนเพิ่นก็ให้เน้นสามห้าสองอย่าคิดว่าเลขตัวเก่าจะไม่ออกเพิ่นบอกฝากบอก เอฟ ซี ให้น้ำเชียบอกพี่น้องเด้อค่ะ เอ่อสามเก้าหนึ่งแปดพี่น้องก็ว่าหวยซองงวดนี้คือสิหลายแท้เพิ่นได้มาจังสี่ค่ะท่านผู้ชม เลขบ่หลายดอกยำเอาโลดค่ะท่านผู้ชม เอ้าน้ำเชี่ยสิเอาอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเพราะว่าถ้าอันนี้นอกเหนือจากหวยซองเนาะ
แม่น
ถ้าพี่ฝนเพิ่นวงกลมมา ตัวใดมันมักสิเข้าไหมค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม หวยซองนี่พี่ฝนเด้อค่ะถ้าเพิ่นส่งให้ถ้าเพิ่นวงกลมให้ตัวใดมันออกตัวนั้นเด้อค่ะทั้งบนทั้งล่างอันใดที่เพิ่นวงกลมให้ค่ะ แต่ว่าน้ำเสียซื้อน้ำพี่ฝนหมดเด้อค่ะที่เพิ่นขีดมานี่ สีแดงนี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแล้วก็จดออกมาเด้อค่ะท่านผู้ชม ที่กิ่งเพิ่นว่าอันนี้เอาไว้ให้น้ำเชี่ยเบิง อ่าน้ำเชี่ยก็เลยบอกว่า อันเอาให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะพี่ฝนเนาะเพิ่นก็ว่าได้ได้ค่ะ อ่าพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ คันสมมุติว่าอยู่ในนี่เพิ่นวงกลมมันมีประมาณห้าหกคู่ ทั้งบนทั้งล่างมันถือเข้ากับคุ้มดอกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอางวดเงินไหลกองท่องไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยงวดวันที่สามสิบท่านว่าหกสี่มื้อแลงนี่ล่ะให้ได้เฮ่จนจนเลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ